ดินมาร้อง ออกมาเลยลูก
ไปยัง ไปยัง
ตาตา
พี่เจนเรียกเรียกหน่อย
ตาเอ๋ รวยมาเร็ว
พี่เจนเรียกลูกชายหน่อยเขาร้องเมื่อกี้
มารวย มารวย มาเร็ว
อืม
มาเร็ว รวย
ออกแล้วออกแล้วเลยเห็นอึดอัดแล้วอะ
มาได้มา
มาอย่างนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เออ มาเร็ว
อึดอัดแล้ว
ตัวสุดท้ายนี่อะไรอ่ะ
มาเร็ว
ไอเหรอ
E
อีไหม
อีเหรอ
อืม E
ผมอึดอัดแล้วว่า
เอาไปให้ร้านเขาโหลดนี่ให้ใหม่ไหม
โหลดอะไร
อืม
ฮะ
อืม
พี่เมฆต่อ
โหลดอะไรคะลุง
โหลดข้อมูลไง
ให้หน่อยดิ
โอ้ยเธอย้ายมาหมดแล้ว
ไม่รู้เขาย้ายเราย้ายให้หมดเลยอยู่ตรงไหน ให้เข้าอันเดิมหมดเลยอะ มาเริ่มถามรหัสใหม่งงที่เป่ง
สมัครใหม่
มาจ้ะ
ต้องต้องต้อง
แชร์ด้วย
ใคร เป็นสายนี้
ไหน
ต้องมา จัดไป
ยังไม่ขึ้นเลยดูดิ ขึ้นที่เจนยังดูไม่ได้เลยคนดู นี่ไง
เออก็ไหนรับรับ เอาไปไปเลย
เอาเขาหาแม่แล้วเหรอลูก
ขนาดตั้งว่ารายการโปรดนะเนี่ย
ก็บอกแล้ว นั่งอยู่ใกล้ๆกันเฉย
ไม่น่าไป
เลิกติดตามไปแล้ว กดเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่
แยกออกมาเลย
ผมอยากออกจะแย่เวทีนะ ผมยาวมันจะแย่
เป็นเช้าเลยเนี่ยไปเหงาอยู่ฝั่งนู้น
เนาะ
อืมสูงมาก
ทำไมเราเป็นแบบนี้อะไม่รู้ ไปทำแบบนี้กับเขาไม่ได้เลยลูก
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว นี่เรามีเครื่อง สว่างกี่โมง ปล่อยโปรปล่อยโปรคุณพี่อ้าว มุกฉันมีหม่าล่าเธอจะไปกินหม่าล่าบ้านฉันปะล่ะ
เธอลองชิมหรือยัง
ยังไงกลัวกินไม่หมดแล้วก็เสียดาย เรื่องของเรื่องอะนะกลัวกินไม่หมด
อะไร
สะอึกสะอึก
ตกใจไหมเนี่ย
ฉันพก
ตกฉันตกใจนะ
ตกใจอะไร
เธอไม่ต้องตกใจหรอกโอ้
ตกใจเสียงเธอสะอึกอ่ะมันดังอ่ะมันน่ากลัว
กลัวอะไรอ่ะ
อะไรแพทแค่สะอึกเธอกลัวเลยเหรอ
อืมที่เธอทำอย่างอื่นฉันฉันก็ต้องกลัวมากป่ะ
เนี่ยเดี๋ยวดีฉันก็เลยคิดว่าตาเป็นอะไร
<laughs> พี่เจนที่เธอทำอย่างอื่นนะ
ฉันไม่เคยทำ
ทุกวัน
ไปเอาแมสหน้าเรียว
ทุกวี่
อะไรอะไรต้องเยอะเหรอ
ไม่เอาอ่ะ ช่วงนี้หน้ากลม
อ้วนปะ
ใช่ใช่ก็จะมีแบบลวดลายด้วยนะอ้วนนะอุ๊ยไม่ได้ขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดอย่างนี้มันเป็นการ
ต้องพูดด้วย
บูลลี่คนอื่น
จริงเหรอ
บูบี้
อืมพูดไม่ดีเนาะ พูดแบบไม่ได้มองเลยอะว่าตัวเองใส่อะไร
ใส่ S ฉันก็บอกลูกค้าในไลฟ์สดไปแล้วฉันใส่ S ลูกค้าบอกให้ใส่ให้ดูหน่อยลูกค้าบอกให้ใส่ให้ดูหน่อย
แล้วลูกค้าเชื่อปะ
มุกบอกว่าลูกพี่เจนมุกบอกลูกค้าว่ามุกใส่ไซส์
ก็เลย ก็เลยบอกว่าใส่ไม่ได้
S
ใส่ไม่ได้
ลูกค้าก็เลยบอกใส่ให้ดูหน่อย
โอ้ยขำมาพี่ ชอบจังเลยอ่ะที่ถึงขั้นบอกว่าเออถ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่มันอาจจะดูย้อนแย้ง
ใส่
ก็เราไซส์
ไงลูกค้า
เออถ้าใส่ใส่เอได้ใส่ให้ดูหน่อยเงี้ยเออลูกค้าก็พูดถูกนะ
S จริงๆใส่
จะได้มั่นใจว่าเอออย่างน้อยอะน้องคนนี้เอส
เออเราไซส์
พี่เขาก็คิดว่าเออพี่ก็น่าจะซื้อมาใส่ได้
S จริงๆเธอดูดิเราไซส์
ถ้าน้องคนนี้
S นะ
S ฉันก็น่าจะใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอสกี่โมงไม่รู้ว่าพี่เพื่อนหนู
เอสกิโม
ไอตัวหิมะอะ
เอสกิโม ยูโนไม่ไหว
อืม คุยแดดเลย คล้ายกันไหม
พร้อมยังคะ
อืม
สองพันสองเองเหรอ
เธอใส่แมสเหรอ
อ๋อเออว่ะฉันลืม
เออฉันก็ยังงงว่าเธอใส่ ใส่แมสก่อนฉันคุยกับลูกค้าก่อน
ฉันไม่
พี่เจนไปไม่ถูกเหมือนกันใช่ปะหนูก็ไปไม่ถูก
พี่เห็นปะพอหนูใส่แมสอะหน้าหนูก็เรียวนะ
หนูก็ไม่ได้ ไม่ค่อยได้
แต่พอหนูแบบ
ไม่ค่อยได้ใส่
ปึ้ง โอ้ my god
ของวางยังไง
หน้าเลยไม่เรียวหรอ
อายาก อายากอยู่
แยก แยกลวดลายแยกสีสันแต่ส่วนมากอ่ะ
อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ
อืม
ครึมครึมมาเลยเหรอ
แต่ส่วนมากโยคะมันจะเป็นสีดำเยอะอยู่แล้วนะจ๊ะ
สีคุมโทนอยู่แล้วนะจ๊ะ
อยู่แล้วแหละโยคะที่ไหนเป็นสีอื่น
ดำอ่ะ
พี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้
ไม่ได้สีดำเนาะ
ลูกค้าบางคนไงไม่ชอบสีสีเลยอะไม่ต้องกลัวพี่ดำอยู่แล้ว
จับล้วนไป
ป้ายอะ
ป้ายมายังไม่นะ
สงสารป้ายจังเลย
โอ้ยอันยังไงคะเป็นไงคะหยุด
ไม่ได้ออกมาทั้งวันเลยเพิ่งออกมา
ไม่
เออมันต้องกลับด้านปะ
แต่มาอะไรมาอะไรเขาก็ไม่กลัวนะ ทำไมวันนี้มารวยเอ้ยมาอะไรรวยจังเลยอะ ไม่มีการเปิดการมองเห็น
อืมรีวิวไว้ปะ
นอกจากโปร
อืม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเจอกันโปรอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
มาคุณพี่ ปล่อยโปรให้นะคะ กางเกงอะไรนะ
โยคะ
ปล่อยโปรกันดีกว่าคุณพี่จ๋ากางเกงโยคะนะคะ ป้ายรีเทคของเรานั่นเอง ปล่อยโปรให้ในราคา สองพันสองร้อย บาท โอ้โห เป็นไงทุกคนจ๋า ดาสวยๆเลยนะคะ กางเกงโยคะส่วนใหญ่จะเป็นงานดำ พื้นค่อนข้างเยอะนะคะคุณพี่ เป็นงานคละไซส์นะ ไซส์จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะเป็นงานขายาวอาจจะปนแบบว่าขาห้าส่วนบ้างนะคะคุณพี่ ไปคัดไปแยกทำราคากันอีกทีนะ เห็นไหม งานโดยรวมใช้ได้แต่เขาเป็นเกรด B นะคะ พี่ๆไปคัดหัวผ้าขายยังไงก็กำไรจ้ะพี่จ๋า นี่ โอ้โห พอก่อน พี่เมย์ทำไมไม่ปิดพัดลมมาดูผมดิ
<laughs> ยังได้หันพัดลมออก
เออ พี่ดูผมดิเห็นไหม ผมกระจายเลยเนี่ย ชุดนอนไซส์ใหญ่ไม่มีเลยพี่ ขาย ยู เอส แต่มันเป็นคละไซส์นะคะ รุ่นนี้เป็นคละไซส์คุณพี่ได้ไหม
เออแล้วเมื่อกี้พี่ถึงพี่ไปไหน โอ้ย ไม่ถึง
เป็นคละไซส์ใครรับรีวิวแจ้งได้นะ นี่ เห็นไหม อันรุ่นนี้ก็ห้าส่วนนะพี่ ไป สายออกกำลังกายสายกีฬาไม่ควรพลาดนะคะ หรือใครเคยที่แบบซื้อราคาแพงๆอ่ะคุณพี่วันนี้ไม่ต้องค่ะ ปล่อยโปรให้ในราคา สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นคุณพี่ โอ้ยถูกกว่ากางเกงขาสั้นอีกอะ แล้วพี่ๆได้งานโยคะอ่ะพี่จ๋า ป้ายห้อยค่ะ กางเกงออกกำลังกงกำลังกายผู้หญิงเนี่ย เวลายกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะทุกคน เพราะหนึ่งกระสอบเราไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะ เราต้องแยกตัวสวยมากขายก่อนนะคะ ตัวไหนสวยน้อยเราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาได้เลยค่ะ ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้คัดแยกคัดทิ้งไปเลยนะ เพราะราคาถูกมากๆคุณพี่จ๋า กี่โล สี่สิบห้าโลค่ะ
รีวิวส่งฟรีไปเลย
รีวิวส่งให้ฟรีด้วยนะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรี อุ้ย วันนั้นเรานับได้กี่ตัวนะเลย น่าจะถึง
อืม
ร้อยเท่าไหร่นะ จะจำไม่ได้เดี๋ยวนับใหม่
อืม อันหนึ่ง
อันดา
เขียวเขียว
สีเขียว
สีเขียวเขียวให้หน่อยสิ มันก็จะมี คละสีนะคุณคุณลูกค้าค่ะ แต่ส่วนมากนะดำค่ะ
อืม
ไม่ดำ มันจะหาว่าเอ๊ะ ไม่บอกกัน สายกีฬาเนี่ยสาย healthy ออกกำลังกาย เข้ายิมเข้า
มุกหรือเธอจะใส่
ฟิตเนสนะ
ออกมาเลยออกไป
เขาใส่กันเยอะนะเธอ
ไม่จะได้ดูเป็นเหมือนออกกำลังกายไงแต่ว่า
เธอไม่เห็นลูกค้าเราเหรอที่เขาใส่มาตลอดเลยอะ
เห็น เห็น
ที่มากับ น้องคนนั้นน่ะนะ
เออ แต่เขาก็
ที่แฟนเขาอะแล้วเธอเห็นเราเวลาเราไปเดินเดอะมอลล์ปะล่ะคนใส่เดิน
สวัสดีค่ะพี่ๆเข้ามาแล้วฝาก กดหัวใจ กดทักทายกันได้นะคะ ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอ
ฟิตเนสนะคะเขาก็ต้องเป็นแบบนี้
อ๋อฉันเห็นเขาใส่เดินกันในห้างเขาแบบฟิตเนส
เขาฟิตเนสแต่
คัด เวลายกกระสอบไปพี่เชื่อแค่คัดเอาแค่ประมาณแปดสิบตัวพอ ต้องเอาเยอะนะพี่นะ เพราะราคานี้คุณพี่ขายยังไงก็กำไรค่ะ คัดเอาแปดสิบตัวพี่ ขายตัวละห้าสิบบาทดูสิ สี่พัน บาทแล้วจ้า ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วคุณพี่ ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เพราะว่าโปรให้ถูกมากๆค่ะคุณพี่ หนึ่งกระสอบได้ร้อยกว่าตัวเลยนะ สี่สิบห้า กิโลงาน ยู เอส จ้า สีดำเยอะ บอกเลยใครที่แบบพี่อยากได้สีสันน้อยๆนะ พี่ไม่ต้องห่วงพี่ได้ดำเยอะแน่นอนค่ะ เพราะว่ากางเกงออกกำลังกายส่วนใหญ่อะสีดำเยอะนะพี่นะ นี่ อุ้ยเนี่ยมันจะปนห้าส่วนคุณพี่ ขายาวปนห้าส่วนนะขายไงก็กำไรจ้ะ สวัสดีค่ะพี่บุญญารัตน์ ใครไม่ทันโปรบ้างคุณพี่ ใครไม่ทัน ปล่อยโปรบ้าง
ข้างหลังข้างหลัง บ้านอยู่ข้างหลัง ไป
ดาร์จ้ะดาร์
แป๊บนึงนะ
ดาร์
มัน
อันเดอร์
เรี่ยวแรงหน่อยดิเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวจะไปหั่นเค้กให้กิน
เพื่อน เพื่อนต้องใจเย็นๆ
หยอกหยอก ไม่ดีก็ดูดิ
เอาลวดลายไป
นี่ ลวดลายมีบ้างคุณพี่แต่ว่าเยอะเลยจะเป็นสีดำนะคะ ให้พี่ๆอ่ะไปคัดไปแยก อย่าลืมนะซักรีดด้วย ซักรีดผ้ามันจะได้ฟูได้นุ่มนะคะ เราจะได้ปิดการขายได้ง่ายคุณพี่ มันจะได้สะอาดขึ้นใหม่ขึ้นนะคะ ตัวไหนเป็นขุยอ่ะพี่สามารถซื้อเครื่องตัดขุยมาตัดได้นะ เป็นเทคนิคนึงนะคะ ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาใช้กันนะ ไม่ว่าจะงานอะไรอ่ะถ้าเป็นผ้ามือสองสามารถใช้เครื่องตัดขุยได้เลยค่ะ ผ้ามันจะสะอาดแล้วก็ใหม่มากขึ้นนะคุณพี่นะ ใครสนใจนะคะ รีบสั่งกันเลยของลงสดๆใหม่ๆนะคะนี่ กระสอบละ
ลาย
สองพันสองร้อย ค่ะ รีวิวส่งฟรีนะคุณพี่ โอ้โห พี่ตัวนี้สวยจังเลยอะ ดาร์ทเห็นปะ
มีลายแบบนี้ ลาย
วิกตอเรีย
สองพันสองร้อย แล้วส่งให้ฟรีนะ รีวิวอะ
คุ้มมากเลยอ่ะ
คุ้มสุด
โอ้ย ขายเอาสังคม สองพันสอง พอพี่จ๋า สองพันสอง พอ
เลยให้ ห้าสอง
ให้พี่เลยก็ได้มา อืม
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
อ๋อ
นี่
ไม่ใช่พี่เจ สร้อยไง
สั่งได้สั่งเลยคุณพี่ คละไซส์นะจ๊ะ ใครรับรีวิวแจ้งได้พี่ ไปคัดไปแยกเอานะจ๊ะ ออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ดีไหมพี่เต้นแอโรบิก <laughs>
ปกติเขาก็ไม่ขายกันนะราคาเนี้ย
ใครจะขายอะเธอเลกกิ้งยัง สองพันเก้า เลย เลกกิ้งอย่างเดียวยัง สองพันเก้า เลยพี่ มาเอากางเกงออกกำลังกายไปนะคะ
โยคะราคาสูง
สองพันสอง ใส่อยู่บ้านก็ได้จริงๆ ใครไม่ออกกำลังกายใส่อยู่บ้านนะคะ ใส่อยู่บ้านไปจ้า
ไม่ใช่เรื่องอย่างนี้เลย
เนี้ยสามรอบสี่รอบแล้วนะ
อืม จริงๆ
สวยจริง
แล้วคุ้มมากอ่ะพี่ราคาเนี้ยราคา
เจกับไอ้เจ
สองพันสอง อ่ะ เอาพี่คิดดู สองพันสอง แล้วคือได้แบบ ได้เกงออกกำลังกายเกงโยคะเนี่ย ขายาวปนห้าส่วนนะทุกคน
ไม่เอามา
นี่ สีดำเยอะ สีสันน้อย บางคนกลัวได้ดำน้อยไงไม่ต้องกลัว ดำเยอะ
ดำเยอะ
ดำเยอะพี่นับเลยก็ได้เลย
ดำสะใจ
เออ
ขายได้
คัด คัดเอาแต่สวยๆอะอย่างที่แคร์บอกพี่คัดได้แปดสิบตัวนะ แปดสิบตัวพี่ขายตัวละห้าสิบอะพี่คิดดู สี่พันแล้วอะพี่ลงทุนสองพันสองพี่ได้ทั้งทุนแล้วก็กำไรแล้วนะ ส่วนหางผ้าน้ำสองพี่ไปขายเลตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลย
แต่ แต่ฉันเห็นเขาขายกันแบบ ได้ราคานะ
แต่แบรนด์อะแบรนด์พี่อาจจะขายได้หลักร้อยนะ
อืม
หลักร้อยแบรนด์
เอาในไลน์
ใครรับแจ้งได้เลยคุณพี่ ปกติอะขายเซลล์ป้ายกระทิงใช่ไหม พ่อเขานี่รถหรือเรือวะ เนาะ ปกติอะพี่ขายโปรป้ายกระทิงนะคะ แต่ตอนนี้กระทิงหมดแล้ว ก็เลยต่อป้ายรีเทคให้นะคะ สองพันสอง ไปเท่ากันเลยพี่ ขายเอาสังคมช่วงเนี้ย ขายถูกมาก ถูกทุกอย่าง พูดเลยเอาโยนเอามาเลยเลย ถูกทุกอย่าง
เอาเอาลายลายมาพี่เนยเอาลาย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 มาให้หน่อย
นะพี่เจนไปกดให้หน่อย กดปิดให้หน่อยครับ อืม ปิดเลย
เป็นไร
ไหนค่ะ ป้ายห้อย คัดยังไงก็กำไรพี่ แบรนด์นะ แบรนด์หรือตัวสวยๆ อาจจะขายสักร้อยหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะขายได้ตัวละแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะ ราคาที่แพรพูดก็คือราคาแบบถูกมากๆนะคะ ให้เอาไปขายตัวละห้าสิบเลยพี่ หัวพวกเนี้ยขายได้หลักร้อยนะเธอเนาะ เอาไปซักก่อน
อืม
พี่หัวที่แพรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวให้ดูขายได้หลักร้อยนะ ถึงบอกว่างานหางไม่ต้องคิดเยอะเลย ขายห้าบาทไปเลย เรียกลูกค้าสิบบาทไปเลย
อืมแต่ละลาย โน ลายลายอยู่ไหนวะ
อะไรนะ
ไป ไปลูกไป ไม่เหรอ อืมอ่ะเดี๋ยวเรียกเรียก
นี่ ขายาวปนห้าส่วนค่ะ ใครอยากได้งานอะไรอ่ะพี่คุยกันได้นะ คอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงของนะ ลงของแล้วก็ราคาโปรให้อีกหนึ่งวันนะคะ ใครที่วันนี้ไม่ทันนะพี่ พรุ่งนี้ต้องให้ไวนะ ให้ไว ให้ไวเลยจ้า พรุ่งนี้ เอาให้ไวลูกค้า น้องปาล์มช่วยพี่มุกขายของเหรอ ปาล์มกินน้ำ คอแห้งเหรอลูก
นี่เหลือสามสิบยังได้ไหม
ยังไม่รับ ดูต่อเต่าหลังตุงไปก่อนนะพี่นะ
นี่หลังนะนี่ไม่ใช่ เต่า
คนนะไม่ใช่เต่า หลังตุงขนาดนี้ฮะ
คุณแซ่บเลย
รีเทค
แป๊บนึงนะทุกคน ไม่ไม่ no
เธอเอาป้ายหลังเธอวางเลย
ตรงนี้
นี่ ใครจะรับรีวิวนะจ๊ะ ได้ทุกตัวแล้วก็ส่งให้ฟรีนะ โปรโมชั่นไม่พอรีวิวยังส่งให้ฟรีอีก โอ้ยไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วนะจ๊ะ ราคาโปรโมชั่น สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณพี่รีบสั่งกันเลยนะ ช่วงนี้โปรโมชั่นแทบทุกอย่างเลยนะคะ